สวัสดีครับ พบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นพระสมเด็จ นะครับเส้นซุ้มอย่างนี้นี่ นะครับพิมพ์แบบนี้ นะครับ แน่นอนนะผมตีลงพิมพ์เป็นโซนพิมพ์ฐานแซม นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม นะฮะเพราะว่า พิมพ์เขาก็บ่งบอกมาอย่างเงี้ย นะครับ คือ เอ่อพระสมเด็จเนี่ย นะครับ เขาจะประกอบไปด้วยถ้าเป็นผงก็จะเป็นผงห้าชนิดก็จะมีผงปัทมัง ผงอิทธิเจผงมหาราชผงพุทธคุณแล้วก็ผงตีนิสิงเหแล้วก็มีมวลสารอื่นเข้ามาด้วยนะครับ ฉะนั้นในการในการผสม มวลสารต่างๆเนี่ยบางทีก็แต่ละองค์ นะครับโซนเนื้ออะไรก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง นะครับโซนเนื้ออะไรก็จะแตกต่างกันไปบ้าง นะฮะ ก็ บางทีก็หนึบนุ่มบางทีก็แกร่ง นะครับ บางทีก็ออกโซนหนึบนุ่มบางทีก็ออกโซนแกร่งนะฮะ พวกนี้จะออกโซนแบบ หนึบนุ่มๆนะครับ พระสมเด็จนี่พุทธคุณนี่ เขาเรียกว่าไงนะครอบจักรวาลอยู่แล้ว นะครับพุทธคุณครอบจักรวาลวัดระฆังนี่ก็ที่เขา ที่เขาบอกว่ามีสากลเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าพิมพ์นะครับมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดี พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับแล้วก็พิมพ์ฐานแซมแล้วก็พิมพ์เกศบัวตูมนะครับส่วนพิมพ์ปกโพก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับแต่ปกโพนี่พบเจอน้อยอะไรประมาณนั้นแหละนะครับเนาะ ก็ ถ้าถามผมอะ ผม ผมว่าเล่นพิมพ์ไหนก็ได้หมดแหละ นะครับขอให้โซนเนื้อดูแบบ มันๆดูเก่าดูธรรมชาติอะไรประมาณนี้ นะครับแต่องค์ที่ถือนี่จะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับอย่างนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมครับ พิมพ์ฐานแซม สวยนะ นะครับพระสวยดีนะครับพระสวยโซนเนื้อสวย เส้นซุ้มนะครับพิมพ์พระนะครับ อ่ะโอเควันนี้ได้สมเด็จมา ถ่ายให้ชมนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับหลักๆก็อาจจะเป็นสมเด็จเยอะๆนั่นแหละเพราะผมเป็นคนชอบเล่นพระสมเด็จนะครับ อ่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้เตือนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อน ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ